สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆนะครับ วันนี้สิมาว่าถึงเรื่อง มีหลายคนมาถามผมเรื่องการที่ผมปลูกต้นไม้ที่ผมปลูกอยู่นี่ละ บอกว่าที่เป็นต้นนี่ครับ กระถินเทพาเนาะ ต้นหว้าข้าวนะ ต้นมันป่าหรือต้นไม้ต่างๆที่ผมมาปลูกครับ เขาถามว่าปลูกได้หยังของบ่มีประโยชน์เขาว่า จะสร้างไปหาขุดมาปลูกเขาบอก คำถามหนึ่งที่ผมจะถามก็คือว่า คนเหล่านี้นะ ซึ่งผมก็สิว่าเสมอคือ คุณต้องการอะไรจากต้นไม้ที่คุณปลูก เขาบอกว่า คือบ่ปลูกไม้ผลเขาว่าจะได้กินหมาก ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ คุณต้องการ อะไรจากต้นไม้ที่คุณปลูกนะ ถ้าคุณอยากกินไม้อยากกินผลคุณก็ต้องปลูกไม้ผลนะแต่ผมไม่อยากกินผล ผมอยากได้ห่ม อย่างต้นกระถินเทพานี่หนึ่งเอาได้ห่มมันนะสอง ใบก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเพราะมันเป็นพืชตระกูลถั่ว เวลา แล้วก็เป็นห่มเป็นเงาครับ ใบบำรุงดิน นะนี่คือกระถินเทพา ส่วนลำต้น เราก็ใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบครับ ทำไม้พื้นแปรรูปเป็นเอ็ดบ้านเอ็ด เลื่อนก็ได้ครับส่วนต้นไม้ ต้นหว้านะ สิ่งที่เราได้คือ ห่มมันครับ ร่มเงานะ ถ้าพื้นที่ที่มีร่มเงาหลายๆครับดิน สีสมบูรณ์ครับบ่แห้ง เพราะว่าไม้ใบไม้พวกนี้มันร่วงลงมาแล้วทับถมกันเอ็ดให้ดินมัน บ่ค่อยโดนแสงแดดแล้วมันสิ ดำแล้วก็สมบูรณ์ครับ และอย่างหนึ่งเราได้เงาร่มเงามันครับและ ต้นมันเราก็ใช้ประโยชน์ได้เนี่ย คือต้นหว้าต้นมันป่า ก็อย่างที่ หลายคนก็สิพอฮู้ครับ ขุดขายเป็นไม้ล้อมก็ได้ ดอกก็หอม ลมเงาก็ได้ ไม้ก็ใช้ประโยชน์ได้ เนี่ยครับต้นนั้นนี่ ที่หลายคนสงสัยผมที่สุด ก็คือปลูกของต้นอีเชียงวุขวา นี่ครับ ต้นนั้นเนี่ยผมต้องการที่สุดก็คือร่มมันครับร่มเงามันเป็นต้นที่ ร่ม ต้องบอกว่าเบื้อง องศาต้นชำสาครับ ร่มเงามันใหญ่ครับเนี่ยต้นนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือร่มมันครับต้นนี้ เพราะร่มมันกว้างครับ แล้วพอมีร่มหนึ่งอย่างที่ ต่างก็คือ หญ้าบ่ขึ้นครับ เป็นอย่างที่เห็นครับ โล่งโจ้งเนาะ